ต้อเนื้อพัฒนาการมาจากต้อลม เป็นต้อลมที่ไม่ได้รับการป้องกันดูแลเลยเงี้ย แล้วก็ยังปะทะแดดมากๆ มันก็อักเสบบ่อยๆบ่อยขึ้น มันก็ใหญ่ขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ต้อลมเนี่ยการเสื่อมเนี่ยมันที่เยื่อบุตาขาว ทีนี้ถ้ามันเราอักเสบบ่อยๆเนี่ยก้อนเหลืองๆเนี่ยจะใหญ่ขึ้น ถ้าอักเสบมากๆแล้วหลายๆปี มันกินเวลาหลายปี มันจะเข้ามาตาดำ ถ้าเข้ามาตาดำแล้ว มันจะเป็นเหมือน เนื้อเยื่อเข้ามาจากตาขาวโยงเข้ามาที่ตาดำ ถ้าเข้ามาตาดำแล้วเราจะเรียกว่าต้อเนื้อ บางคนเข้ามาตาดำได้ถึงหนึ่งมิลลิเมตร สองมิลลิเมตร บางคนเข้ามาถึงกลางตาดำก็มี ถ้าเป็นนานๆหลายๆปี ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ลอกออก แต่ถ้าเป็นต้อลมเราจะยังไม่แนะนำให้ผ่าตัด ก็เป็นการป้องกันและใช้น้ำตาเทียมช่วย ถ้าเป็นต้อเนื้อเนี่ย ถ้ายังไม่พร้อมผ่าตัด ก็ใช้เหมือนเหมือนกับต้อลมการรักษา แนะนำให้ป้องกัน แต่ถ้าเข้ามาหนึ่งมิลลิเมตร สองมิลลิเมตร มันมีปัญหาเรื่องความสวยงามด้วย ทำให้สายตาเนี่ยผิดปกติ เพราะมันไปกดทำให้เกิดสายตาเอียง สายตาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อันเนี้ยก็แนะนำว่าให้ลอกออก